อันอากูจ้าเคยก็ก็ตีกระสังจากูดอันนี้อากูจากระสังนี่แปลกมาก ถ่ายถั่วแล้วนะถ่ายถั่ว
เอากลืนไปอีกดิ <laughs> ไม่พุงไงกันเนาะไป
เออ
ยิ่งขี้นะยิ่งลื่นไวเนาะ
เออ น้องก็ใส่เล็กแล้วบ่อยไง
เลยแล้ว ก็ไอ้จริงเนี่ยกลับทำแต่เจียวอะ
เออเออนายนายนายท่านี้นายท่านี้น่ารักครั้งเลยเอ้ยไง
มันคายหรือมันกินอ่ะ มันคายหรือมันกิน
เอ๊ะ เอา ใส่เฟซบุ๊กเลย ใส่งานเอาไม่ไปอันนี้แล้วก็ใส่มากันตีอะไกนั่ง ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไป แล้วไอ้จริงอาจารย์จริงแล้วไอ้แบบเนี้ยไอ้อ้าล้อหาแต่ไงนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้น
แล้วไอ้จริงย่อยสลายบืนบ่เว้ย
สง่ายย่อยเท่ล่ะ
เออฮะ ก็งูทั้งตัวเนาะ
เต้ เต้เซอร์ไงเมนะกูดอะไรบอก
ตากูได้เลยฮะนี่
<laughs>
ก็กระเพาะไอ้มาฮะนี่เนาะเอกสารมูจีไม่วะ
เออ
เออ นี่ไม่เคยไม่บอไม่เคยเปิดบอ อากูจากระสังก็เคยเปิดจากระสังจากูนี่ไหมอาจากระสังเคลมึงไง เมื่อไรกินเนี่ยนี่ดูไง แนะนำใช่ไหม
อ้วน
งูกินกบ งูกินกบไปกบกินงู
โอ้
กบกินงู โอ้เออ
อืมเขาเขาหันหน้าไปให้ถ่ายเต็มเต็มแล้วนะตรงตรงนะเอาหน้าตรงไหมพี่
อืมอืม เออเออ อืม
เพื่อนไทยมันกัด